รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้คุณซันจะพาไปแนะนำคาเฟ่สุดฮอตที่ 88 Coffee in เขาใหญ่ จากนั้นนะครับจะพาไปทานของหวานหรือของคาว คงจะต้องให้คุณผู้ชมช่วยตัดสินใจหน่อยว่ามันคือของหวานหรือของคาวกันแน่ครับ ไปดูกันครับว่าไอศกรีมรสชาติแปลกๆจะเป็นอะไรบ้าง แต่รับประกันครับว่าแปลกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแน่นอน
บอก
อันนี้เป็นชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ
ชีสเค้กหน้าไหม้อ๋อแสดงว่าไม่ทากันแดดอ๋อแสดงว่าไม่ทากันแดด แมวสักทีหนึ่งสักทีหนึ่งได้ข่าวว่าถ้าใครที่ชอบเค้กนะ ต้องมาให้ไวนะเพราะว่าอะไรฮะ
ทำน้อยค่ะทำน้อยค่ะ
เหนียวอะ
พูดเล่นค่ะพูดเล่น
โอ้พี่ สดชื่นเลยอะสำหรับใครที่แบบว่ากระหายน้ำอยู่อะไรเงี้ยอากาศร้อนๆก็มาดื่มสดชื่นขึ้นมาเลยอ๋อโห
ค่ะ
สักอย่างหนึ่งที่ว้าวๆเลย
เอาที่ว้าวๆก็จะเป็นไอศกรีมส้มตำปูปลาร้า
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอพี่เป็นไปได้ไงอ่ะ
ครับ เหมือนใช่ไหมครับ
เหมือนโอ้อีสานเลยอ่ะ
True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
สวัสดีครับแฟนๆรายการหนีเที่ยวกันนะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่เขาใหญ่เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมจะมาพาเที่ยวคาเฟ่นะครับชื่อคาเฟ่ว่า 88 Coffee in เขาใหญ่ครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าความพิเศษของที่นี่มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยครับตามผมไปเลย คุณผู้ชมครับผมอยู่คุณโบนะฮะเป็นเจ้าของ 88 Coffee in เขาใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โบทำไมต้อง88ฮะ
ก็เพราะว่าตอนแรกบ้านเลขที่อะค่ะ 88/8 เราก็เลยแบบว่า
โอ้
อยากจะสร้างกิมมิคให้ร้านแล้วพอ
ครับ
ตั้งชื่อว่า 88 Coffee เนี่ยก็เลยเป็นราคาแก้วละ 88 บาททุกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อ๋อทุกเมนูเลยเหรอพี่
ใช่เค้กกับกาแฟนะ
ที่นี่ขายอะไรบ้างครับ
ก็จะมีขนมเค้กกาแฟ แล้วก็มีอาหารด้วยแต่
มีอาหารด้วย
ใช่
ได้ข่าวว่าที่นี่ทำเป็นรีสอร์ทด้วย
ใช่ค่ะ
ที่เปิดมานานหรือยังครับ
ถ้ารีสอร์ทประมาณ10 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าร้านกาแฟประมาณ2
10 ปี
ปี
อ๋อเปิดรีสอร์ทมาก่อนแล้วค่อยมาต่อเติมเป็นร้านกาแฟ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นวิวสวยๆเยอะเลยเดี๋ยวพี่โบพาเดินดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลย
โอเคงั้นเชิญเลยครับ
ค่ะ
ที่นี่มีจุดเช็คอินเยอะมากมีจุดไหนบ้างครับพี่โบครับ
ก็ปกติก็จะมีสะพานแขวนนะคะ มี2 อัน
คือที่เราอยู่นั่นเอง
ใช่ แล้วก็จะมี
มี2อันเหรอครับ
2 อันค่ะใช่
เป็น 2ที่แล้วจุดเช็คอินแล้วตรงไหนอีกครับ
ใช่ แล้วก็มีกังหัน
กังหันคือฝั่งขวาของเรา
กังหันใช่ แล้วก็จะม
กังหันนี้แล้วก็ตรงไหนต่อครับ
ีรังนกรังนกอยู่ด้านนู้นค่ะ
รังนกอ๋อตรงนู้นน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
มีจุดไหนอีกครับพี่โบ
แล้วก็มีหัวใจ เป็นหัวใจที่แบบเป็นเหมือนกองฟางอะค่ะ แต่เอามาทำเป็นหัวใจอะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ด้านนู้นค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปเดินดูกัน
เราก็เชิญ แล้วก็มีตาข่ายด้วยค่ะ
มีตาข่ายด้วยอ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับที่เราจะไปนั่งกินกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคมีทั้งหมด6จุดนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆถ้าคุณผู้ชมอยากถ่ายมุมไหนก็สวยหมดแหละเพราะเขาติดน้ำ
อื ม
เป็นน้ำธรรมชาติด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกเหวสุวัตนะคะ
โอเคฮะ พี่โบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่พี่โบบอกรูปหัวใจนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่คู่รักก็จะมานั่งตรงนี้แล้วถ่ายรูปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
โอเค มาแล้วครับพี่โบเมนู signature ของเรานี่จะเป็นเค้กนี่จะเป็นน้ำดื่มมันคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบานอฟฟี่นะคะ
บานอฟฟี่บานอฟฟี่คือมีกล้วยใช่ไหมพี่
ใช่ มีกล้วยค่ะ
เขาเรียกว่าบานอฟฟี่เฉยๆเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ บานอฟฟี่
บานอฟฟี่นี่จะแกะยังไงแล้วต่อไปคืออะไรครับพี่โบ
อันนี้เป็นชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ
ชีสเค้กหน้าไหม้อ๋อแสดงว่าไม่ทากันแดดอ๋อแสดงว่าไม่ทากันแดด
<laughs>
แมวสักทีหนึ่งสักทีหนึ่ง บานอฟฟี่
ค่ะ
ชิมดีกว่า แล้วก็ชีสเค้กหน้าไหม้
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาเรียกว่าหน้าไหม้ครับพี่อ๋อเพราะว่า
ทำให้มันไม่ไหม้อะค่ะ มันจะได้ใช่
มีการ burn นิดหน่อย ให้ได้สี
มันจะได้แบบ
แล้วก็ให้ได้กลิ่น บานอฟฟี่อร่อยอ่ะผมชอบกินกล้วย
อันนี้ชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ
ชีสเค้กหน้าไหม้ ชิมเลยโอ้โห แล้วน้ำดื่มเหรอพี่
น้ำดื่มอันนี้กระบี่อินเขาใหญ่นะคะเพราะว่า
กระบี่อินเขาใหญ่
ใช่ได้ชื่อนี้เพราะว่าสีเหมือน น้ำทะเลจังหวัดกระบี่แต่ว่า
อ๋อสีมันน้ำอันนี้เลย
ที่กระบี่อ่ะน้ำทะเลเป็นสีนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี่ยมันเขาใหญ่ก็เลยแบบว่ากระบี่อินเขาใหญ่
ครับ ก็คือเอาน้ำจากอันนี้มาทำก็คือเอาน้ำจากอันนี้มาทำ
ไม่ใช่
<laughs> หยอก รสชาติมันจะประมาณไหนพี่โบ
มันจะคล้ายๆค็อกเทลแต่ไม่มีเหล้าอะค่ะลองคนก่อนแล้วทานใช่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 
คล้ายๆค็อกเทลแต่ไม่มีเหล้าต้องคนก่อนด้วย อันนี้ก็จะใส่โซดาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใส่โซดาด้วย
อืม อร่อยเลยสดชื่นเลยสำหรับใครที่แบบว่ากระหายน้ำอยู่อะไรเงี้ยอากาศร้อนๆก็มาดื่มสดชื่นขึ้นมาเลย
ค่ะ ค่ะ เค้กส้มเค้กฝอยทองนะคะแล้วก็อันนี้เป็นบลูเบอรี่ชีสพายนะคะ
เดี๋ยวขอลองเค้กส้มนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เค้กส้มนะจ๊ะ อร่อยมาก พี่โบเค้กที่นี่เขาทำเองมาครับหรือว่า
ทำเองค่ะเค้กเราทำเองหมดเลยค่ะ
ทำเองเลยเหรอครับ เมนูไหนขายดีที่สุดพี่
ขายดีทุกเมนูเลยค่ะ
ทุกเมนูเลย
จริงค่ะ
ได้ข่าวว่าถ้าใครที่ชอบเค้กนะ ต้องมาให้ไวนะเพราะว่าอะไรฮะ
ทำน้อย ทำน้อย
เงียบ
พูดเล่นค่ะพูดเล่น
โอ้พี่จับมือที โอ้ส่งอะไรไปไม่เคยผิดหวัง ไม่ใช่ทำน้อยคือเขาทำเยอะแหละแต่ว่ามันอร่อยจนมันหมด ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิด8 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นค่ะ
เปิดทุกวันเลยป่ะพี่
เปิดทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
ไอเดียในการตกแต่งเกิดจากอะไรพี่
เกิดจากว่าเราคิดว่าเขาใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวเราก็เลยคิดว่าแบบ จริงๆแล้วจุดนี้มันน่าจะเป็นที่พักผ่อนได้แล้วก็ลูกค้าในโรงแรมเองอ่ะก็ชอบถามว่ามีร้านกาแฟไหมอะไรเงี้ยแล้วเราไม่มีร้านกาแฟ
อ๋อเหมือนลูกค้าที่มาพักที่รีสอร์ทเนี่ยชอบมาถามว่ามี่ร้านกาแฟที่ไหนสวยๆไหมอยากจะไป
ใช ใช่ใช่ใช
เราก็มีพื้นที่ของเราอยู่แล้วเราเลยมา
่
renovate ให้เป็นร้านกาแฟไปด้วยในตัวลูกค้าจะได้ไม่ไปไหน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดมากมาถึงเมนูน้ำอีกอันนึงดีกว่า
ค่ะ
คืออะไรฮะ
อันนี้ช็อกโกมิ้นท์ค่ะต้องคนก่อนเหมือนกันก็คือ
อ๋อช็อกโก้แล้วก็มิ้นท์อยู่ข้างล่าง
ใช่ แต่ว่า ชิมแล้วก็จะแบบสดชื่นเหมือนกัน
เราต้องคนให้ช็อกโก้กับมิ้นท์เข้ากันก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
เป็นไงคะ
ดื่มเข้าไปครั้งแรกมันจะได้แบบว่าความหวานของช็อกโกแลตแล้วก็มิ้นท์มาตัดตอนหลังแปลกเหมือนกันนะผมไม่เคยกินนะผมไม่เคยกินแต่ช็อกโกแลตเปล่า
อ๋อ ค่ะมันก็จะเย็นๆด้วย
ๆโอ้อร่อยมากเลยพี่
ค่ะ
พี่โบเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีเมนูกาแฟด้วยแต่โทษทีผมไม่ได้ทานกาแฟอะไรเลยทานไม่เป็นก็เลยแบบเอาเครื่องดื่มที่ไม่มีกาแฟมาให้ผู้ชมดูก่อนพี่โบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นฝากร้านหน่อยครับว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนจะมายังไงต้องจองไหมอะไรยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ร้านเราก็จะอยู่เส้นธนารัตน์กิโลเมตรที่ 14 นะคะ แล้วก็เข้าซอยมาประมาณ 8 กิโลนะคะ หรือว่าตาม GPS 88 Coffee มาก็ได้ค่ะ ค่ะ
Search Google เลยจบ
ใช่ค่ะ
นำทางท่านมาทีเดียวจบเลยยังมีรีสอร์ทด้วยสวยๆนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่โบมาก
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณ
ที่แนะนำขนมอร่อยๆนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปไหนติดตามกันเลยรับรองว่าเด็ดแน่นอนฮะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
คุณผู้ชมครับที่นี่นะครับผมว่าเด็ดนะฮะที่นี่คือบาร์ไอติมเขาใหญ่นะครับตามผมไปดูกันเลยรับรองว่าแปลกแน่นอนตามไปเลยฮะ สวัสดีครับพี่กาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กายเปิดมานานแล้วยังที่นี่
ที่นี่เราเปิดมาได้ประมาณ6 ปีแล้วครับสำหรับที่นี่นะครับ
แล้วที่นี่นี่คือเห็นเขาว่ามีไอติมรสชาติเด็ดๆเลย
มีครับเรามีรสชาติของไอศกรีมที่เกี่ยวกับอาหารนะครับ
ฮะ
แล้วก็ครับ
เดี๋ยวนะไอศครีมที่เป็นรสชาติอาหาร
ใช่ใช่ครับ
เช่นได้ไหมพี่สักอย่างหนึ่งที่ว้าวๆเลย
ที่ว้าวๆก็จะเป็นไอศกรีมส้มตำปูปลาร้า
จริงเหรอ
ครับ ไอศกรีมแจงรอนนะครับไอศกรีมแจงรอนนี่ก็เหมือนกับว่าทานขนมจีนซาวน้ำโดยใช้ไอศกรีมเป็นน้ำของอาหารนะครับ
โอ้ พาไปดูเลยดีกว่าพี่อยากดูแล้ว
ได้ครับเชิญเลยครับ
อ๋อโห มีหม่าล่า มีมะเม่าด้วยมีโยเกิร์ตลูกว่ามีมะม่วงกะล่อนกะทิน้อยหน่าปักช่องส้มตำปูปลาร้าก็มีเนี่ยโอ้โห ขอชิมหม่าล่าเลยดีกว่าอยากลองฮะ
เนี่ยครับมาล่านะครับ
โอ้ เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ได้ครับมันได้ทุกอย่าง
ทั้งเผ็ดทั้งซ่าแล้วก็เย็นอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้
ทำจากของจริงครับเราไม่ได้ทำแค่เหมือนครับ
มะเม่านี่คืออะไรพี่
มะเม่าเป็นผลไม้ทางภาคอีสานนะครับเป็นลูกแดงๆอะครับลองชิมดูครับหมักเม่าหมักเม่าหรือมะเม่า
อ๋อหมักเม่า อ๋อภาษาไทยคือเรียกมะเม่า
ครับ
รสชาติมันจะประมาณไหนพี่กาย
อมเปรี้ยวๆครับอมเปรี้ยวครับ
เปรี้ยว อร่อยอ่ะชอบอ่ะ
นี่ครับครับ
อีกสักรสหนึ่งที่ไม่เคยเห็น
ได้ครับ
ชีสทุเรียน
ปกติแล้วอ่ะจะเป็นลักษณะของกะทิทุเรียนโดยทั่วไปแต่ว่าเราเอามาใส่ชีสเข้าไปให้ได้ความ เค็มความมันความหอมเป็นจะออกแบบเป็น modern ขึ้นมาอีกนิดนึง
โอ้ขอลองเลยฮะ
นี่ชีสทุเรียน
โอ้ หอมอ่ะ เหมือนได้กินทุเรียนจริงๆอ่ะในขณะเดียวกันมีชีสเค็มๆตอนแรกผมเกรงว่าชีสจะกลบทุเรียนได้แต่ไม่สามารถกลบกันได้เขาทานแล้วเสริมกันมาก
ครับ
ส่วนเมนูข้างหน้านี้เดี๋ยวผมจะได้ชิมเป็น signature ของที่ร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอชั้น2เลย
เมนูนี้เป็นผลไม้เปรี้ยว8ชนิดครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเริ่มจากด้านนู้นนะครับด้านหน้าสีขาวเป็นมะยมนะครับ
มะยม
มะยมครับ
โหผมชิมเลยดีกว่า ไม่รอช้า
ชิมก่อนแล้วอาจจะลองเอาพริกเกลือเนี่ยครับโรยไปพริกเกลือพริกสดอะครับ
นี่ เดี๋ยวนะสามารถทานกับพริกเกลือที่แบบมะยมสดๆจิ้มกินได้เลยเหรอพี่
ใช่ครับเหมือนลูกจริงๆอะครับเอาลูกไปจิ้มได้เลยเพราะรสชาติเดียวกันเลยครับ
โอ้อันไหนครับอันไหนดีครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นพริกเกลือ
ครับ ครับพริกเกลือพริกสดครับ
อุ้ยจริงเหรอพี่กายแกล้งผมมะเนี่ย
ไม่แกล้งครับไม่แกล้ง
เฮ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
ไหมครับมะยมไหมครับ
คือมะยมเลยแหละ
ใช่ใช่
ถ้าหลับตากินนะเหมือนผมกัดมะยมแช่เย็นแล้วจิ้มพริกเกลืออ่ะพูดตรง
ใช่ครับ
อร่อยมากต่อไปคืออะไรครับ
ตัวนี้เลยครับเป็นมะขามอ่อนครับ
มะขามอ่อนก็คืออันนี้ก็โรยมาให้แล้ว
โรยมาให้แล้วเพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้ในพวกนี้ครับ
มะขามอ่อนมะขามอ่อน
เราจะใช้เป็นพริกเกลือกุ้งครับ จะเข้ากับมะขามอ่อน
ก็มะขามอ่ะ
ครับ
มันก็คือมะขามอ่ะพี่
ตัวนี้เป็นตะเคอครับซึ่งปกติเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยจะเอาลูกสดๆนะครับใส่น้ำปลาแล้วก็พริกผงแต่ทีนี้มันก็อาจจะโหดเกินไปถ้าเป็นน้ำปลาพริกผงแล้วก็เอามาทำเป็นพริกเกลือใส่กับ
ครับ อันนี้ใช่ไหมฮะ
พริกผงใช่ครับ
เทเข้าเลย สาวๆน่าชอบนะพวกแบบอะไรแบบนี้แล้ว
ตัวนี้เปรี้ยวสุดครับเปรี้ยวจี๊ด
โอ้โห
แต่จะมีความหอมครับเปรี้ยวแต่จะหอม
คือไม่ได้เปรี้ยวแบบอีจนไม่อร่อยอ่ะเปรี้ยวแบบอร่อยแล้วก็มีความเค็มของพริกกับเกลือมาตัดด้วย
ครับ อันนี้ครับเป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ
ม่วงหามะนาวโหต้องเปรี้ยวแน่เลยอ่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่เปรี้ยวครับแต่ว่าเราเอามาทำเป็นลักษณะของสามรสครับ
สามรสยังไงฮะ
ก็จะมีหวานมีเค็มมีเปรี้ยวอยู่ในนี้ครับ
ทีเดียวจบเลย
ทีเดียวจบอยู่ในที่เดียวครับครับ
กลมกล่อมกลมกล่อม มะม่วงหาวมะนาวโห ผมชอบนะอร่อยอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวปีเลยอ่ะมันเปรี้ยวอร่อยหมดเลยอ่ะพี่
เหมือนเราปรุงรสชาติมาแล้วเพราะว่าถ้าตัวมันจริงๆอ่ะจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวชืดหารสชาติอะไรไม่ได้เลย
เพราะผมเคยกินไอติมแบบทั่วไปก็ได้ไอติมมะนาวอะไรมันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะมันไม่มีรสอะไรมาตัดเลยอันนี้คือมีรสเค็มมาตัดด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้อร่อยมาก ต่อไปเลยฮะ
อันนี้มะม่วงครับมะม่วงเป็นมะม่วงดิบนะครับไม่ใช่มะม่วงสุก
มะม่ วงดิบก็คือเปรี้ยว
ใช่ เปรี้ยวอันนี้เป็นน้ำปลาหวานนะครับลองใส่กับน้ำปลาหวาน
ถ้าหลับตากินก็เหมือนกินแบบมะม่วงแช่เย็นจัดๆอะแล้วก็จิ้มน้ำปลาหวานอะรสนั้นเลยอะคือมะม่วงดิบด้วยอะ
ครับ อันนี้เป็นตะลิงปิงครับพริกเกลือก็เลือกได้เลยครับจะพริกสดหรือพริกแห้ง
แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบทานสดบางคนก็ชอบแบบมีตัดเค็มนิดหน่อยผมชอบทานสดมันแบบสดชื่นนี่พี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับ
เหมือนผมได้กัดตะลิงปิงจริงๆอ่ะมันจะมีความหอมของเปลือกหรืออะไรเข้ามาด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ครับเราใช้ทั้งลูกเลยทำ
โอเคต่อไปเลยฮะ
ตัวนี้กระท้อนนะครับ
กระท้อน
กระท้อนจะต้องใช้ตัวช่วยเป็นน้ำปลาหวานจะมีกะปิเล็กน้อยครับ
แต่เป็นถ้าน้ำปลาหวานมะม่วงคือไม่มีกะปิ
ใช่ครับ
กระท้อนจริงๆนะพี่
ครับผม
กระท้อนคือเขาจะมีรสชาติของเขาอะเนาะเวลากัดไปอะ
ใช่ครับ
รสชาติที่มาตามท้ายมันจะเหมือนกับแบบติดเปลือกที่แบบ
ติดเปลือกฝาดๆนิดนึง
ฝาดๆนิดนึงอะ
ครับแล้วซึ่งมันคือวัตถุดิบจริงครับ แล้วคือเราทำทุกอย่างให้แบบอิงกับ ธรรมชาติของมันเลย
นี่ก็เป็น signature ของไอติมกับผลไม้รสเปรี้ยว
ครับ
ที่เราอาจจะไม่เคยสัมผัสที่ไหนแต่ที่นี่มี
ครับ ของคาวนะครับเอาเริ่มจากทานกันง่ายๆก่อนเลยนะครับ
ครับผม
ผมจะเริ่มจากส้มตำก่อนแล้วกันนะครับ
ส้มตำคืออันไหนครับ
อันนี้เป็นส้มตำไทยไข่เค็มครับเริ่มจากรสชาติธรรมดาก่อนแล้วกันครับ
ส้มตำไทยไข่เค็มอันข้างล่างนี่คือไอติมเหมือนกันป่ะครับ
ใช่ครับ ไอติมส้มตำครับส่วนข้างบนจะเป็นไอศครีมไข่เค็มครับ
อ๋อก็คือทานด้วยกันเลยในคำเดียว
ครับ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงครับ
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เหมือนใช่ไหมครับ
เหมือน
โอเคครับ
ใช่อ่ะมันใช่อ่ะ
เพิ่มระดับความเผ็ดขึ้นมาอีกนะครับเป็นส้มตำเหมือนกันครับแต่เป็นปูปลาร้าครับจะมีรสชาติอยู่ในไอศครีมเลยครับ
ปูปลาร้า โอ้โหอีสานเลยอ่ะ
อีสานสุดๆครับ
เป็นแบบภาคอีสานเราคือแบบ ปลาร้าจริงเลยอ่ะ
จริงครับก็ใช้ปลาร้าจริงครับ
ปลาร้าขึ้นมาเลยอ่ะ
แต่เป็นปลาร้าพาสเจอไรส์เรียบร้อยแล้วครับ
โหอร่อยมาก
ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือลาบครับ
ลาบ
ลาบรสชาติจะแซ่บนี่ครับ
นี่ แซ่บ มีใส่ถั่วด้วยพี่นี่คืออะไรครับข้างบน
เป็นโปรตีนเกษตรครับเราเหมือนเราใช้แทนเป็นลักษณะของเนื้อหมูอะไรเงี้ยครับเพราะเราไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์จริง
ใช้แทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์
ใช่ใช่ครับ
นี่ลาบ
เหมือนให้เคี้ยวมีอะไรกรุบ
เหมือนเคี้ยวข้าวคั่วอะไรเงี้ย
ๆใช่ครับ
เป็นคอมโบแบบว่ากรอบๆลาบมันคือลาบเลยนะพี่
ใช่ ใช่ครับลาบ
เผ็ดด้วย
เผ็ดเผ็ดมาก ต่อไปเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของที่นี่ครับคือผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราช
ทางเราก็เลยเอามา adapt ลงมาเป็นไอศครีมเหมือนกัน
signature ของที่นี่เลยผัดหมี่โคราช
ใช่ใช่ครับ
กินพร้อมกุ้งได้ด้วยเหรอครับ
ได้ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็คือเป็นเส้นหมี่นะครับเส้นหมี่ที่เราเอามาทอด
ถ้าจะให้ครบก็กินกับเส้นหมี่ด้วย
ครับได้
โอเคขออนุญาตหักนะฮะ นี่ มันก็อร่อยในคำเดียวนะพี่มีความกรอบของเส้น
อร่อยในคำเดียว ใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนน้ำซอสเขาว่าอร่อยมากเลยอะ
ใช่ครับ
กลมกล่อมมากเลยอะแล้วก็เค็มๆจากกุ้ง
แล้วก็เอาน้ำซอสมาทำ ใช่ครับ
พี่กายผมถามเลยอาหารคาวเนี่ยเป็นไอติมเนี่ยพี่ขายลูกละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ราคา79 บาทต่อ
ต่อลูก
ลูกครับ
ผลไม้เปรี้ยวอะครับ
ผลไม้เปรี้ยวตอนนี้ อยู่ที่49 บาทครับแต่ว่าทางร้านเราจะมีเป็นเซตให้เลือกว่าอยากได้แบบไหนในราคาที่แตกต่างกันออกไปครับ
มีเซตให้เลือก โอเคมาถึงตรงนี้ดีกว่าครับนี่คืออะไรฮะ
อันนี้นะครับ เป็นไอศครีมเราจะเรียกมันว่าไอศครีมแจงรอนซึ่งไอศครีมตัวเนี้ยเราก็คือน้ำตัวเนี้ยเราเอามาเป็นไอศครีม ก็จะทานกับขนมจีนซาวน้ำครับ เขาเรียกเมนูรวมๆเนี่ยเป็นขนมจีนซาวน้ำ
เราต้องทานกับอะไรบ้างฮะ
อ๋อลืมบอกนะครับ
ครับ
ต้องราด2ตัวนี้ราดลงไปเลยครับ
หมายถึงราดบนนี้เลยฮะ
ใช่ครับราดลงไปบนนี้เลยครับ
นี่
เอาน้ำปลาด้วยนะครับเพราะว่ารสชาติมันจะ
เยอะ
ขึ้นมาจาก
วิธีการทานวิธีการทานแล้วเวลาเสิร์ฟที่เสิร์ฟแบบนี้เลยวะพี่
ใช่ครับ เสิร์ฟแบบนี้เลยครับมันก็เหมือนตัวนี้ก็จะเหมือนสมมติยกตัวอย่างว่าเปรียบเทียบกับ honey toast ก็จะหยิบตัวนี้ขึ้นมาราดอย่างนี้เลยครับ
คราวนี้ยังไงต่อฮะมีบีบมะนาวมีอะไรไหมครับ
ก็มีบีบมะนาวครับคือในความเป็นจริงถ้าในความเป็นจริงก็คือจะเอาตัวน้ำเนี่ยราดลงไปในขนมจีนแล้วก็คลุกๆๆนะครับ
อ๋อนี่ แล้วถ้ากินกับเครื่องเคียงอะไรก็จับใส่ได้เลยในนี้มีอะไรบ้างครับพี่กาย
จับใส่ได้เลยครับ อันนี้ข้างล่างเป็นเนื้อหมูครับเป็นหมูเด้งนะครับ แล้วก็จะมีสับปะรด มีกระเทียมมีขนมจีนมีกุ้งแห้งมีขิงพริกน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวมะนาวครับ
โอ้โหตายแล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่พี่กาย
ตอนนี้เราเพิ่งทำเมนูตัวนี้ขึ้นมาเรายังไม่ได้เซ็ตราคาเลยครับ เราทำขึ้นมาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยครับ
หมูนุ่มมาก อร่อย
โดยทั่วไปเราต้องรีบกินใช่ไหมครับไอติมละลายมันก็จะแบบว่าเฮ้ยละลายแล้วยังกินไม่ทันแต่ลักษณะแบบเนี้ยคือก็ละลายได้เลยละลายแล้วก็จะยิ่งอร่อยขึ้นครับ
ครับ โอ้โหสุดยอดอะไรคือแรงบันดาลใจในการทำไอศกรีมพวกนี้ทั้งหมดพี่
แรงบันดาลใจที่ทำไอศกรีมพวกนี้ใช่ไหมครับเริ่มแรกคือเราอยากได้อะไรที่มันแปลกใหม่กว่าไอศกรีมทั่วไปไม่ใช่มีแค่ช็อกโกแลต
ครับ
วานิลาสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ครับ
ฮะ
ความเป็นบาร์ไอติมเนี่ยเราคิดว่าทุกอย่างมันสามารถทำเป็นไอศกรีมได้ จะเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มเป็นขนมเป็นผักผลไม้ทำได้หมดในความคิดของเราแต่ว่าออกมาแล้วคุณจะชอบหรือไม่ชอบมันเป็นอีกเรื่องนึงอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการเปิดใจรับของแต่ละคนแต่ส่วนใหญ่แล้ว คนโอเคครับ
ครับโอเคฮะอร่อยจริงๆฮะ
ครับผม
ผมก็ไม่เคยทานอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ครับแล้ว
พอมาทานแล้วก็อร่อย
เราก็อยากให้ผลไม้ไทยๆครับได้ขึ้นมาอยู่บนนี้บ้างในเชลฟ์ไอศครีมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็นสตรอเบอรี่กีวีบลูเบอรี่ ครับผมก็เลยคิดว่าของไทยเราก็มีดีครับ
อันนั้นทั่วไป มาถึงอีกไฮไลท์หนึ่งครับพี่กายครับนี่คืออะไรครับ
เป็นไอศครีมกล้วยบวชชีนะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่ไอศครีมกะทินะครับเป็นไอศครีมกล้วยบวชชีที่ทุกอย่างอยู่ในตัวเบ็ดเสร็จแต่อันนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นว่า รสชาติกล้วยบวชชีเป็นยังไงแล้วอันนี้เป็นไอศครีม
ให้เปรียบเทียบกันเลยว่าของจริงกับไอศกรีมเป็นยังไงนะฮะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหกลิ่นกะทิมารสชาติกล้วยมาน้ำกล้วยบวชชีก็มาหมด
ใช่ ใช่ครับ
สองคำเนี้ย ผมลองกินแบบเทียบกันดูนะเหมือนกันเลย แค่นี้เย็นกว่าเฉย
ครับผม
พี่กายเรามาปิดที่เครื่องดื่มดีกว่านี่คืออะไรครับ
เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่โซดาครับ
นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มชนิดอื่นอีกไหมฮะนอกจากอันนี้
จริงๆมีครับในร้านมีชามีกาแฟครับมีขนมที่ทานกับไอศครีม มีอาหารจานเดียวครับ ง่ายๆครับ
โหสดชื่นมากเลยอะ เปรี้ยวๆแล้วก็มีความซ่าของโซดาด้วยนิดนึงนะพี่นะ
ครับ
อร่อย พี่กาย สุดท้ายนี้ฝากเลยว่าใครอยากมาชิมไอติมที่นี่แบบที่นี่เด็ดยังไงแปลกยังไงเชิญชวนคนเลยฮะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ได้มาเที่ยวเขาใหญ่นะครับขอเชิญที่ร้านนะครับร้านบาร์ไอติมเขาใหญ่ก็คือจากกรุงเทพมานะครับถึงสระบุรีเลี้ยวขวามาถนนมิตรภาพนะครับก็ก่อนที่จะเลี้ยวขึ้นไปเขาใหญ่เลี้ยวขวาไปเขาใหญ่นะครับเราร้านของเราเนี่ยจะเลี้ยวมาทางซ้ายไปคนละทางกับเขาใหญ่เลี้ยวมาประมาณสัก800เมตรนะครับก็จะอยู่ซ้ายมือก็ร้านเราจะเปิดทุกวันนะครับเปิดยกเว้นวันพุธเปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 1 ทุ่มครับ ครับผม
หรือว่าใครอยากมาก็สามารถเสิร์ชสถานที่ก็ได้
อ๋อได้ครับในเพจบาร์ไอติมปากช่องเขาใหญ่ครับในภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษบาร์ไอติมเขาใหญ่ได้ครับผม
โอเคขอบคุณพี่กายมากครับที่วันนี้มาแนะนำไอติมอร่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมกับพี่กายขอทายไอติมต่อสักหน่อยเดี๋ยวเจอกันว่าเสาร์หน้าจะทำอะไรกันเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผม
เสาร์หน้าใครที่ชอบบรรยากาศแบบสเปน ชอบมาสเปน ขอบอกครับว่าห้ามพลาด วันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ก่อนดูห้องเจอน้องม้าโอ้โหตัวใหญ่มาก
ชื่อสมชายครับ
โอ้โหม้าโคตรเท่เลยชื่อสมชาย
<laughs> ชื่อสมชาย
อุ้ยอุ้ยโอ้ ทำอะไรไม่ถูกใจอาจจะโดนเตะได้ นี่คืออะไรครับพี่พล
พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ลากเลื่อนของม้า
ใครที่ชอบนะฮะบรรยากาศดีๆแบบเหมือนยกสเปนมาอยู่ที่เขาใหญ่ ก็เรียนเชิญนะครับโอ้ห้องนี้ห้องใหญ่มากเลยนะ